บ่าวเคเด้อพี่น้อง บ่าวฟุกบ่าวฟุก พอพวกนี่โอ้ยเป็ด เป็ดไมโคร
เมนูนึ่งเป็ด
เมนูหนึ่งเมนูหยังก่อบ่าวเคมื้อนี้
เมนูหนึ่งเมนูหนึ่งมื้อนี้
เมนูหนึ่งเป็ดเด้อพี่น้องเด้อ มาติดตามกันเด้อพี่น้องเด้อ
เป็นผู้ช่วยมื้อนี้
คือสวยเป็นกุ๊กเลยเลยครับพี่น้องเอ้ยนี่
เป็นกุ๊กไว้เนาะเฮ็ดบ่เป็น
เห็นเด้อเป็นพ่อครัว
เป็นแต่จะคั่วว่าซั่น
เดี๋ยวสอนเพิ่นมักอยู่จักหน่อยเดี๋ยวให้เพิ่นมักอยู่
เอาจังซี่ได้บ่
ตัดครึ่ง
ตัดเครื่องนี้บ่
น่ะมีดคมขนาดใดอยู่เด่นจะถือของเอง เป็นไดตัวมีดฮะ
จังซี่ได้บ่บังเลยบ่
บังเลย
เจ้าละผู้มัก
ไปสอนพ่อครัวมักอยู่จักหน่อย โสดเด้อพี่น้อง
สนใจทักได้
ติดจอได้ว่าซั่นสนใจทักได้ว่าซั่น
ตามไปเลยจ้ะ โปรโมทไปเลย
ถึงขั้นตอนการหมักเด้อพี่น้องวันนี้ บ่าวเค
ตำเครื่องตำเครื่อง
ตำเครื่องว่าซั่นมีหยังแหน่บ่าวเควันนี้
ใส่พริกไทยครับ
พริกไทยสดเนาะ
แม่น
พริกไทยสด
กระเทียม
กระเทียม นี่กระเทียมใส่ไป
แล้วก็อีหยังอีกเกาะ ใส่หยังอีกเกาะลืมได้นี่
หากผักชีรากผักชี
ใส่หยังก่อนเนาะ
รากผักชีกระเทียม ใส่ลงไป รากผักชีใส่ไปเลยรากผักชีเอาไว้ตำแจ่วอยู่บ่
มี ตำอยู่บ่ เอาไว้ตี
เอาไว้ตำแจ่วหางหนึ่ง
มีดเอาเลย
มีดบิดเลย
มีบ่
อันนี้ใส่ไปนี่
ใส่หยังอีกตำนี้บ่
ตำบัดนี้ ตำให้เข้ากันบัดนี้ฮะ ละเอียดเรียบร้อยแล้วซั่นพริกไทยเฮาใส่ลงไปโอ้หอมห่วยๆเลย
ใส่มาเลย
ใส่ลงไป ผงปรุงรสผงปรุงรส
ใส่ได้
ใส่ผงปรุงรสด้วยครับวันนี้
แข็งดีขนาด
ลายมือเนาะพอเว้พอวันนี้ผงปรุงรส อันนี้
ซอสซอส
ซอส ใส่ซอส
ครับผม
ขวดฝาเขียว โอเค น้ำปลานิดหน่อย โอเค น้ำปลาให้ใส่บ่หลายครับเพราะว่าสิใส่เกลืออีกอยู่
ซอสก่อน
ใส่ อันนี้ยังก็น้ำมันหอย เอาน้อยใส่ลงไป
เอาบ่
น้อยใส่ไปโอเค
เกลือเกลือ
เกลือใส่ลงไปเลยครับเกลือ ใส่หน่อยเค็มหน่อยใส่หลายเค็มหลายเด้อเกลือนี่ครับ
แม่นเลยตัวนี้เลยทีเดียว
พอให้สิ ทำน้ำจิ้มอีกอยู่ครับ โอเค ขยำให้เข้ากันครับวันนี้
พยายามแล้ว
คลุกเคล้าให้เข้ากัน จากที่คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วนะครับเด้อใส่ถุงครับวันนี้ใส่ถุงไปแช่ พักไว้30นาทีครับผม แช่ช่องฟิตกับแช่ตู้เย็นไว้จัก30นาทีครับ หรือผมมีตู้เย็นกับพัก30นาทีผมใส่ถุงพัก30นาทีใส่ น้ำแข็งไว้ก่อนครับ หลังจากผ่านไป30นาทีเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ด้วยครับเด้อโอ้ คักอยู่ครับ บอกเลยว่าเด็ดเลยครับนี่ครับ เทลงไปเลยเครื่องมัน ครึ่งหนึ่ง ใส่น้ำกระเทียมดองลงไป พอเนาะดีวะ ปล่อยนี้
ใส่ลายแสบลาย
พอ ใส่ลายแสบลาย
แล้วก็อัน
ก่อนเลย
นี้ใส่ลายบ่
น้ำกระเทียมดอง
ใส่ทำไม
สีลงมือ เกลือพอหวานหรือจักเนาะ
แล้วก็
น้ำปลา
ทำนี้ได้เนาะ
มะนาวดิ
สูสีกันไหน
เดี๋ยวพอ เปรี้ยวหวานเค็มอยู่แล้ว
โคเลโคเล
เอามะนาวไป มักเปรี้ยวใส่หน่อย มักเปรี้ยวใส่หลายเลย
เปลี่ยนเสียงน้อยมันงงกันนี่ ใช่ก็ได้ว่าแต่อีปาดหน่อยคล้องหมดเลย
เอาที่มันนั่นนะไป
ใส่เลย
เอาอีก สุดยอด จัด ใช้สมใช้ตะพี
ของขีบอยู่
ฟุกว่ะ โอ้หอมห่วยๆเลย
นี่นะจะพางู
มันมีง่อย <laughs> ยังไง
ไม่ใช่เลย พี่
ใช่ใช่ ซอยออกเลย
แข็งเด้
แข็งยังทันเปื่อยไว้หรอ
ปีนท้อง
เออ ไปลองชิมไปเบิ่งก่อนนะ เป็นไง
ด้วย
สุดยอดแล้วจ้ะ ว้า
อ่า
จิ้มเด็ดๆพี่น้อง ว้าวฟุกเซฟฟุกเด้อวันนี้ เซฟฟุกจัดครับเซฟฟุกจัด สุดยอด สุดยอด ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวไม่ได้ข้าวเหนียว โอ้เสร็จลายเสร็จลาย ข้าวเหนียวมีเลย น้ำซุปก็แซ่บใหญ่ เดี๋ยวชิมน้ำซุปก่อนครับ โอ้ ท้องวาบวาบเลยน้ำซุป สุดยอด แซ่บ กินก่อนจะคำครับ ยกถ้วยน้ำจิ้มเลยพ่อ <laughs> สุดยอด นี่จบไปแค่นี้นะครับแซ่บอีหลี สุดยอดบอกเลยว่าแซ่บ เอาไปเฮ็ดตามได้เลยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณทุกกำลังใจด้วยครับไปสากกันอย่าว่ากันเด้อไปแล้วครับ
เมนูเด็ดอีกแล้ว จำหน้าเป็ดเลยเนาะ
อืม จับหน้าเป็ด แซ่บเลยเนาะ
หลุยเลยหลุยตามมีเลยพวก
เนาะ
ตัวมาจะซักหยาเลย
เป็นไง
สุดยอด
เปื่อยเนาะ
เปื่อยเลย ถอดพักก่อนปั๊บเปื่อยโผล่สิบ่แซ่บ
เออแม่นอยู่ทอดว่าครับ ไว้ที่ไว้ เจ้า
คือตายเลย